สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้ว วันนี้ปูจะพาเพื่อนๆไปหา Bitcoin นะคะ กับแอปนี้เลยค่ะ Earn Dogecoin ของค่าย เอ็ม แอนด์ แอล และแอปของค่ายนี้ค่ะ จ่ายอัตโนมัติทุกวันอาทิตย์ เมื่อถึงยอดที่ผู้ใช้นั้นตั้งเอาไว้นั่นเองค่ะ แล้วก็สามารถโอนไปกระเป๋าไหนก็ได้นะคะ ที่มีการรับเหรียญ Dogecoin นั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้นะคะเราเข้าสู่แอปพลิเคชันกันเลยค่ะ อ่ะก็เข้าสู่แอปพลิเคชันแล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในแอปนั้นนะคะเขาก็มีการอัปเดตไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะเหมือนกับแอปตัวอื่นๆในเครือของเขาค่ะ แน่นอนนะคะ ข้างบนก็จะเป็นการแสดงยอดจำนวนที่เรามีนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะแสดงข้อมูล การหาเหรียญการเคลมของเราในล่าสุดนะคะ หรือว่าการถอนของเราล่าสุดหรือข้อมูลการถอนของคนอื่นๆนั่นเองค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นโฆษณาแล้วก็ข้อเสนอ ตรงนี้เคลมรายชั่วโมง ตรงนี้หาเหรียญเพิ่มกับข้อเสนอค่ะ แล้วก็ตรงนี้โบนัสเคลมนะคะ และเมนูนี้เมนูการเชิญเพื่อนค่ะ ตรงนี้ Leaderboard แล้วก็สุดท้ายการตั้งค่า Control Panel นั่นเองค่ะ อ่ะ เราเข้าสู่ Control Panel นะคะว่ายอดแต่ละยอดนะคะ เขามีอะไรให้เราได้เลือกบ้างนะคะ อ่ะ เราไปที่ตรงนี้เลยนะคะ ยอดการถอน อ่ะ สำหรับยอดการถอนนะคะ เขาก็มีตั้งแต่ขั้นต่ำ หนึ่ง Dogecoin แล้วก็สูงสุด ห้าสิบ Dogecoin ค่ะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ส่วนตัวปูนะคะก็จะเลือกยอดขั้นต่ำเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง Dogecoin นั่นเองค่ะ และเท่าที่ดูภาพรวมนะ แอปนี้นะคะก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนกระเป๋าได้แล้วนะ เพราะว่าเมนูสำหรับเปลี่ยนที่อยู่กระเป๋านั้นไม่มีแล้วล่ะนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนนะ ปูคิดว่าต้องไปยืนยันอีเมลนะคะ แล้วก็เขาจะส่ง โอ ที พี ให้นั่นเองค่ะ อ่ะ แล้วก็เมนูต่างๆนะคะ เพื่อนๆสามารถมาดูได้ตรงนี้นะคะ และถ้ามีปัญหาประการใดนะคะ ก็สามารถติดต่อเขาได้ที่ Contact Us ค่ะ อ่ะทีนี้เราจะไปที่การเคลมรายชั่วโมงนะคะ ก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่ปูทำคลิปไปทั้งสองแอปที่ผ่านมาในแอปของค่ายนี้นะ เขามีการปรับปรุงอัปเดตหรือยังนะคะ เกี่ยวกับวิดีโอโฆษณานะ เรามาดูแอปนี้นะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับปรุงไหม คลิกเลยค่ะ อ่ะเข้ามานะคะก็ได้จำนวนหมุนสองครั้งค่ะ กดเลย อ่าได้วงล้อที่สามนะ เท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง นะคะ อ่ะหมุนอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สอง นะคะ อ่ะถ้าเราไม่พอใจยอดนี้นะคะ ก็สามารถคลิกดูวิดีโอโฆษณานะคะ แล้วก็เราจะได้รับการหมุนอีกสองครั้งนั่นเองค่ะ คลิกเลย อ่ะโฆษณาไม่มานะคะ แสดงว่าเขายังปรับปรุงหรือว่าอัปเดตยังไม่เรียบร้อยนะคะ อ่ะเราก็เลือกยอดที่สูงที่สุดก็แล้วกันค่ะ เคลม อ่ะก็จะกลับมาหน้าแรกนะคะ อ่ะทีนี้ปูคงอยู่แอปนี้เพียงเท่านี้แหละนะคะ เพราะว่าก็ไม่มีอะไรมากเนาะ มาเคลมทุกชั่วโมงนะคะ แล้วก็โบนัสเคลม แต่ณตอนนี้ก็คงมีปัญหาในเรื่องของการดูวิดีโออยู่นะคะ ปูคิดว่าเขาก็คงจะแก้ไขปัญหาตัวนี้ในอนาคตข้างหน้าค่ะและถ้าใครสนใจแอปนี้นะคะ เดี๋ยวปูจะวางลิงก์ไว้ใต้วิดีโอให้อีกทีนึงค่ะ ก็สามารถคลิกสมัครผ่านลิงก์ได้เลยนะคะ ใครที่ดูจบแล้วมีข้อสงสัยประการใดนะคะ หรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ